เออ
สวัสดีครับผมอยู่กับเราช่องพังปูเป้นะครับผม
เวลาขึ้นตัวอาคารเนี่ย ตรงนี้เว้นเทิบเป็นบ่
ตอนนี้ก็ได้พาช่างมาสำรวจพื้นที่ที่จะ
เราก็มาสมมติเอาไว้หกเมตร ตัวนี้ก็มาหกเมตร
สร้างบ้านให้น้องนะครับผมได้พา
เองต้องมาสตาร์ทตัวอาคารจากหกเมตรตัวนี้มานี่
ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับผมมาย้ายแม่นางธรณีแล้วนะครับ
มันจะขึ้นฐาน
ตอนนี้ก็ได้ตัดหญ้าออกไป
ตรงนี้ตัวตัวอาคารก็อยู่นี่
เออเออ
เป็นบริเวณที่จะ
ที่บ่จังซี่ งามบ่
ทำบ้านให้น้องนะครับผม
แต่เฮาอยู่ตามถนนมันจะเอียงไว้สินะ
นะครับผม
เออมันเอียง
นี่ก็เป็นทีมงานช่างนะครับผมทีมงานช่างนี่ก็เป็นช่างใหญ่นะครับช่างแจ็คนะครับผม
เออมันเอียงมันบ่เออมันเอียงมันต้องเปิดฉากจากลายแนวนี่มา มันจะเป็นตะเบิง
นะครับก็
มันตามพื้นที่
เออ
วาดออกแบบนะครับว่าจะ
จัดฉากตาม
มันมี
เอา
พื้นที่
ผลกับดาวเทียมเด้
แบบไหนนะครับผม
เวลาดาวดาวเทียมยิงขึ้นมาจากข้างบนนี่ลงมาปุ๊บ
นู่นนะครับ
มันจะรู้เลยว่า
น้องปูเป้ของเรายืนอยู่ตรงนู้นเลยนะครับผม
เอาเลยจะสร้างออกแบบสร้างออกแบบมันหมด จับฉากก่อน
ว่าลอยก็คือกัน
เพื่อ
ยังไม่ได้เอาเข้าร่มเลยนะครับผม
เขาว่าเขาไม่ได้แล้วก็เพื่อบ้านหลังหนึ่งเนาะ
เออ
ปูเป้มาดู
เพื่อบ้านหลังหนึ่ง
พื้นที่บ้านตัวเอง
เดี๋ยวจะพาน้องมาดู พื้นที่ที่ทำ บ้านนะครับผม ก็จะตัดหญ้าออกนะครับผมเป็นบางส่วนนะครับผมก็จะ ตั้ง ผังนะครับตั้งผังนะครับผม ตั้งผังนะครับ ได้พา ผู้หลักผู้ใหญ่มาย้ายแม่นางธรณีแล้วนะครับตอนนี้นะครับผม ก็จะเริ่ม ขุดหลุมวันนี้เลยนะครับขุดหลุมวันนี้แล้วก็จะ ทำไปเรื่อยๆครับว่าจะเทเสาหล่อเสาก่อนนะครับผมว่านะครับวันยกเสาก็เสาเอกเสาโทก็จะเป็นวัน วันพุธนะครับวันพุธอีกวันสองวันนี้เองนะครับผมก็ รอติดตามไปเรื่อยๆนะครับผม เราก็มีคะแนนน้อยเราก็จะทำตามน้อยนะครับผมทำไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้น้องได้มีบ้านหลบแดดหลบฝนนะครับผมเพราะว่าที่อยู่ของน้องก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม นู่นนะครับน้องปูเป้ครับจะเป็นที่โล่งๆนะครับผมไม่มี ต้นไม้หลบฝนหลบแดดเลยนะครับผมก็เลยอยากทำให้น้องนะครับ เดี๋ยวเราจะ อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับว่าจะทำยังไงต่อนะครับผมต้องคุยกับช่างไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราขุดหลุมแล้วเราก็จะได้ไปซื้อเหล็กนะครับซื้อเหล็กเส้นนะครับมา มัดเป็นปอกเสานะครับผมก็จะ เทฐานแล้วก็เทฐานก่อนนะครับเทฐานแล้วก็หล่อเสานะครับผม
มันก็ได้ทำพิธีย้ายมาแล้วค่ะ ควานโนก็ได้ตัดอ้อยเอ้ยตัดหญ้านะคะ เสียงก็จะดังนิดหน่อยนะคะ
เอ๊ะที่ดู
บ่ห่มดอก
ถูกได้บ่
สาธุสาธุสาธุเด้อในร่างธรณีเจ้าผมยาวหลากสนองแม่สถิตแห่งห้องและเพื่อนมนุษย์สาเมื่อนี้ตัวคู่ขามาบอกกล่าวคำเชิญบรมเย็นพ่อเพชรเพชรน้ำคมเข่าดูมาเอากันหากมาขึ้นหนุนทรงวังน้ำร่งบนนี้จะก็ส่วนพักเศร้าเดเมเด้อโอแม่นางธรณีแม่แจมเจ้าผู้ยังนำให้กินผู้คำดินให้อยู่ลูกบรูลงมนลูกก็ส่วนพวงเย็นความจำเป็นลูกขอยับขอใหญ่ลูกบ่ขามบ่กายยามมือไหวบอกเราโอแม่นางธรณีแม่แกงเงาลูกบ่ร่อยละออกในทอน
สาธุเอายิบใจสามเทีย
เออ เออ ครับไปเอาส่งไปล่ำเอาตัวพุ่น ไปต้นพุ่น
มายี่จับแล้วไม่ย่างพี่
เออเออ ห่วงเด้อไหนล่ะบอกกูได้ต่อมีต่อบ่
มามีต่อหญ้าแล้วล่ะเอายางก่อน
นั่นไปตัว ต่อเนี่ย เหยียบแล้วเออแล้วยาง อันนี้อันนี้ตึกเขาเป็น
อืมผ่านไปเลย
เออ ไปเลยเอาสินะ จะขอว่างเด้อช่วงนี้มึงเอาไว้หันละ
เออว่างไว้เนี่ย
นะมึงเอาไว้จะไปสำคัญเถอะ
เด้ไว้กัน
เออจะขอว่า เฮ้ยจักแล้วเจ้าเอาแบบไหน
ความยาวก็ ประมาณ ประมาณสิบแปดเมตรนะครับผมความกว้างก็ความกว้างก็เก้าเมตรนะครับผม
นั่นแหละแม่นั่นแหละยาวสิบแปด
ทำเป็นสองห้องนะครับผมเผื่ออนาคตนะครับผม
ว่าใช่ละยาวสิบแปด
เผื่ออนาคต
กว้างเก้า
ให้กับปูเป้นะครับผม
ใหญ่ขึ้นไป
ตอนนี้ก็หาแนวนะครับหาแนว
อนาคตของเฮาต้นไม้
หาแนว
มันมี
เสาแรกก่อนนะครับหาแนวเสาแรกนะครับผม
ช่างกำลังหัดทำงานนะครับอย่าว่ากัน
<laughs> ช่างก็นานๆได้ทำนะครับน้ำเพิ่งลดนะครับน้ำท่วม ช่างเพิ่งได้ออกงานนะครับ ทีมงานช่างคุณภาพนะครับผม
มันแปดแล้ว
เราก็จะเอาห่างๆรั้วหน่อยนะครับเพราะว่าเผื่อเผื่อ รถวิ่งเข้านะครับเผื่อขนหญ้ามาให้น้องนะครับผมเพราะว่าจะได้เข้าง่ายๆนะครับผม ก็หาแนวก่อนนะครับ หาแนวเสร็จเราก็จะให้ช่างขุดหลุมนะครับผม เราจะพาไปหาน้องปูเป้นะครับผม ยืนอยู่เชือกเดียวเลยนะครับไกลเพื่อนมากเลยนะครับนู่นนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นที่ผูก ตอนน้ำยังไม่ท่วมนะครับ นะครับน้ำเพิ่งลดไปนะครับผมก็เลย เอาน้องมาผูกที่เดิมนะครับผมเพราะว่าเป็นดินทรายน้องจะได้นอนสบายๆนะครับนุ่มๆนะครับผม ยืนโยกอยู่อย่างนี้เลยนะครับเป็นประจำเลยนะครับน้องปูเป้ของเรานะครับ ส่วนเพื่อนๆก็อยู่นู่นเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ที่อยู่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็จะเป็น ลานกว้างนะครับเป็นที่สาธารณะนะครับผมเป็น ฝายนะครับผมเป็นฝาย ก็ไม่มีร่มอะไรให้น้องอยู่เลยครับผมก็เลยจำเป็นที่จะ ต้องทำให้น้องนะครับผมเพราะว่าน้องไม่ได้ไปไหนเลยครับอยู่แต่บ้านนะครับผม ไม่มีงานมีการทำนะครับผมน้องช้างนะครับ ก็ สงสารน้องนะครับตอนกลางวันนะครับผมก็ ร้อนมากนะครับแดดนะครับ คนเราก็ยังอยู่ไม่ได้เลยนะครับกลางแดดนะครับ ทำให้น้องเพื่อที่จะได้อยู่แบบสบายๆนะครับผมก็ยัง หาคะแนนไปเรื่อยๆนะครับ ยังรอ ความเมตตาจากแม่ๆใจดีใจบุญทุกท่านนะครับผม นะครับเพื่อ หาคะแนนให้กับน้องนะครับ ได้มีบ้านสักหลังนะครับความฝันนะครับผมตอนนี้ก็ได้ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่งได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผมก็จะหล่อเสาขึ้น ตั้งเสาไว้ก่อนนะครับผมก็มีคะแนนแค่นี้นะครับ ยังไงก็ ฝากแม่ๆด้วยนะครับผม ติดตามน้องด้วยนะครับผมติดตามน้องปูเป้ด้วยนะครับ เพื่อให้น้องได้มี บ้าน สักหลังเหมือนเพื่อนๆเชือกอื่นเขานะครับผม นี่นะครับจะเป็นบรรยากาศที่ บ้านนะครับผม แดดออกแต่เช้าเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็จะ ตีผังแล้วเราก็จะได้ไป ซื้อเหล็กนะครับซื้อเหล็กมาทำเสานะครับ เทฟุตติ้งนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ สาวสวยนะครับสาวสวยขายาวหุ่นดีนะครับผม ตอนนี้ ก็จะ เป็นพิธีการ ขุดหลุมนะครับ เอาฤกษ์เอาชัยนะครับให้ ค้ำให้คูณนะครับผมผู้เฒ่าก็จะเป็นคนที่ ขุด นำร่องก่อนนะครับผม แล้วก็จะให้ทีมงานช่างขุดต่อนะครับผม เอาฤกษ์เอาชัยนะครับผมเป็นสิริมงคลนะครับผม
ว่า
ให้กับ
เออนี่นะนี่นะ
การทำบ้านใหม่นะครับผม
เออข้ามเสาดิเออ
นะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นเสากลางนะครับผม นู่นก็จะเป็นเสาที่สาม
เออเสาอยู่นี่นะเออ
นะครับ ขุดเอาฤกษ์เอาชัยครับผม เพื่อเปิดทางนะครับผม ทีมงานช่างก็ ขยันขันแข็งนะครับช่วยเหลือกันนะครับ กำลัง เหลาไม้ตอกผังนะครับ เราจะหันหน้าไปฝั่งกระท่อมนี้ครับผมฝั่งน้ำนะครับผม ทำยาวมา สิบแปดเมตรนะครับกว้างเก้าเมตรนะครับผม
ไป ต้นนี้ออก
เดี๋ยวหา ต้นเหมาะๆก่อนนะครับผม
เออ อย่าเป็นเขาเอก
นี่ก็จะเป็น หลุมเสาเอกนะครับผม
เสาเอกเสาเอก
เสาเอกนะครับ ผู้เฒ่าเราบอกผู้เฒ่าบอกนะครับเป็นเสาเอกนะครับตรงนี้นะครับ
ไปย่างไปไป ความไปดิ
ขุดเอาเชือกเอาเลิกเอาชัยนะครับผม
เออเอาคุณเลย เอา เออเอา
เป็น ผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านนะครับผม เวลามีงานอะไรเซ่นไหว้
เก้า
ประกำช้างนะครับหรือว่ายกบ้านใหม่นะครับก็จะเชิญแกมาเป็น
เป็นต้นกลาง
เขาว่ามัน
นี่แหละต้นกลาง
คนที่ ทำพิธีให้นะครับผม ทำพิธี นะครับทุกอย่างเลยนะครับผม
เราตัดตัดอร่อยรัก
ก็ ช่วงเส้นประกำหรือว่าอะไร
เออดีแหละ
ก็มีแต่แกนี่แหละครับ
บอไม่ถือดอก
ในหมู่บ้านนะครับผม
ไม่ถือดอก เพิ่นไม่ถือเพิ่นประกล้าว่างดอก เออเพิ่นประกล้าว่างพี่พี่พี่เสาพี่เสาพี่ย้ำไปน้อยเออเสา
เสาที่สองนะครับผม
เออ
ขุดเปิดทางนะครับ
เออเออเสาเสาเออ
หาเสาเอกเสาโทครับเราได้เสาเอกแล้วนะครับเพิ่งขุดไปเมื่อกี้นะครับ
เรา รักกันใหญ่โพด
อ้าวอ้าวบาท
ขุดเก้าครั้งนะครับผมเก้าดีสิบดีเก้าค่ำเก้าคูณนะครับผม
พอดีแล้วบาทเรียบร้อย
อ้าวก็เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะให้ทีมงานช่างนะครับลุยต่อเลยนะครับผม ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็รอติดตาม คลิปต่อไปนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องพังปูเป้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ